สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแอนในช่อง Annie Finn ค่ะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะ แอนเพิ่งมาฮอดบ้านป่าจ้า บ้านพักตากอากาศมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง แอนสิพาย่างหาเห็ดเบิ่ง เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้อีหลีจ้ะ เห็นบ่ นั่น ใบไม้เหลืองๆ มันเพิ่งหล่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแลงค่ะ ของฟินแลนด์เนาะ 4 โมงแลง กะตอนนี้กะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแอนพาไปเบิ่งเห็ดจ้า เดี๋ยวไปเจาะเบิ่งเห็ดอยู่อันข้างบ้านป่าแอนที่แอนเคยบอกว่ามันมักเกิดอยู่หั่นนะจ้ะ เนี่ย มื้อนี้ได้คุเหลืองจ้า บ่ได้เอากะต่ามานำ ไปจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงจ้ะ ใบไม้ก็สิเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองจ้ะ มันก็สิหล่นจนกว่าสิเบิด หล่นเบิดแล้ว บัดนี้หิมะก็สิมาจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ ไปเจาะเบิ่งเห็ด อ๋อ คือตาลายแท้เนาะค่ะ อันตาลายแม่จ้ะ อันใบไม้แหม เบิ่ง แต่ว่าอันแอนย่างผ่าน แอนมาเปิดซาวหน้าเมื่อกี้ แอนพ้อดอกมันเลยจ้ะ อยู่นำข้างอันนี้ เดี๋ยวแอนสิตัดขาให้เบิ่งเทื่อหลังเนาะจ้ะ แอนบ่ได้เอามีดมา แอนมาแบบฟ้าวๆ กับคุเหลืองจ้ะ พุ้น เห็นบ่จ้ะ แนมเห็นเห็ดบ่ พุ้นดอกใหญ่ๆ บานเพอเวอร์อยู่พุ้นจ้ะ เห็นบ่ พุ้น พุ้นจ้ะ เดี๋ยว พุ้นจ้ะ ดอกมัน มาจ้ะ เดี๋ยวอัน มาเก็บดอกนี้ก่อนจ้ะ ดอกนี้ก่อนเนาะ มึงติล่ะ มันอย่าเกิดหลาย มันมาเกิดอยู่ข้างอัน อยู่หน้า ซาวหน้าเลยนั่นจ้ะ มึงมาจ้ะ พุ้น มันมาเกิดทางคนย่าง พุ้นนะ เบิ่ง ดอกงามๆ จ้ะ ออนซอนเห็ด มันยังเหลือหลงเหลือให้เก็บอยู่นะ เดี๋ยวจั่งเข้าไปปาดขาจ้ะ ไป ปิดลงไปแล้วบ่ เพราะว่าทางย่างต้องปิดดีๆ ไปจ้ะ ไปต่อกันเลย ดอกหนึ่งจ้า น่ารักบ่ น่าฮักแฮง เบิ่ง นี่จ้ะ พุ้น อยู่ข้างหลังกล้องเห็นบ่ ดอกใหญ่บานเพอเวอร์ เกือบเน่าถิ่ม มาจ้ะ มาเก็บกัน โอ้ย ดึง มันแน่นแฮงไหมจ้ะ พุ้น มันแน่น เบิ่ง ขาอวบๆ เบิ่ง เดี๋ยวสิไปปาดขาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิลงคลิปปาดขาให้เบิ่ง ไปจ้ะ เบิ่ง รอบนี้บ่มีทากบ่มีหนอนจ้ะ งามแฮงจ้ะ เบิ่ง สะออน โอ้ย เบิ่งเห็ด อีพ่ออีแม่เห็ด จะแม่นขาเพิ่นเบิ่ง ตุมุติมิอยู่จ้ะ สะออน งาม หอมพร้อม ไปจ้ะ ลงไปข้างล่าง ดอกนี่ จ้ะ พี่ เอาไปเบิ่ง ไปหาดอกน้อยๆ ก่อนนะจ๊ะ อันนี้ เดี๋ยวจั่งค่อยถอนมัน เดี๋ยวแอนพามาหาแถวนี้ก่อน นี่จ้ะ แนมเห็นแวบๆ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ๊ย ดอกนี้บ่ได้จ้ะ ดอกนี้เสียดายเนาะ เละแล้วจ้ะ เอาไว้นี่ล่ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้ก็เละจ้ะ บ่ได้ บ่ได้ เอาไว้ ใส่นอ ใบไม้บังมันแหม แอนก็แนมบ่ค่อยเห็น นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง เนี่ย พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน พุ้นจ้ะ งามแฮง ขาตันๆ อวบๆ ส่ำนี้กำลังแกงแซ่บจ้ะ แบบนี้ ไปจ้ะ เดี๋ยวหาต่อ เดี๋ยวแอนย่างเบิ่งอ้อมๆ อยู่แถวนี้ก่อน มันต้องเล็งเบิ่งดีๆ ใบไม้จ้ะ ใบไม้มันลงแล้วมันแนมบ่เห็นนะ ถ้ามันบ่ดอกใหญ่บานเพอเวอร์จั่ง คือจั่งซี้ มันก็แนมบ่เห็นเนาะ ตัวนี้ทากกินมัน ไปจ้ะ เดี๋ยวเอาดอกงามๆ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งดอกนี้ก่อน นี่ เปิดเบิ่งติล่ะ อีพ่ออีแม่เห็ด เบิ่งมือแอนกับเห็ดจ้ะ โอ้ย เบิ่ง แอนสิไปปาดเอา เสียดายมัน มันโม่อยู่ก็จริง แต่ว่าก็ เนี่ยจ้ะ หม่องมันโม่ แต่ว่าขามันยังแก่นๆ อยู่แหม เนี่ย ขามันยังงามๆ อยู่ เดี๋ยวแอนไปปาดเอา เสียดายมัน เนี่ยจ้ะ ขามันยังแก่นอยู่ เสียดายเนาะ ไปจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามแฮงจ้ะ เบิ่ง จะแม่นงามคักงามแน่ เดี๋ยว คุมาตั้งใกล้ๆ เตรียมเก็บใส่ พู้น งามแฮง เดี๋ยว เล็งอยู่ แอนสิเก็บหม่องใดก่อน โอ้ย มันแก่น เอาพู้น พวดปะนะ โอ้ย งามแฮงจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิแน่ เบิ่ง จะแม่นมันงามคักงามแน่ ปกติมันก็บ่ได้ดอกใหญ่คักปานนี้เด้ บัดมาเทื่อนี้มันคือดอกใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่ง พู้น เบิ่งเห็ด ให้ชื่นชมแหน่เด้อจ้ะ เห็นว่าอันนั้น เพราะว่าปกติมันบ่ดอกใหญ่โพดโพปานนี้ อันนี้นี่ โพดโพ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่งแต่ละมือ เต็มจุ่มบุ่ม พู้น เบิ่ง เดี๋ยวแอนสิเทียบให้เบิ่งกับหน้าแอนเนาะ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวแอนสิเทียบให้เบิ่งกับหน้าแอนเนี่ย หน้าแอน หน้าคนกับเห็ด ดอกใหญ่ เผิ้งหวาน ดอกตะมุตะมิ ดอกงามแฮงจ้ะ ไปหาต่อ เดี๋ยว ข้าแต่หยอกมันอยู่ มันตาฮัก เห็นไหม สองสามดอกก็สิเต็มคุละจ้ะ ไป หาเบิ่งข้างหน้า เดี๋ยวค่อยๆ ย่างจ้ะ เดี๋ยวมันสิเหยียบหัวเห็ด อันนี้ใบไม้ ใบไม้หล่นเต็ม มันแนมยาก นี่ก็เน่าถิ่ม เสียดาย พุ้น สองดอกพุ้นก็เน่าถิ่ม มาบ่ทัน ไปจ้ะ ไปทางนี้ จ้ะ ดอกหนึ่ง เก็บออก เดี๋ยวมันสิหนอนสิลงนี่จ้ะ นี่จ้ะ มันแข็ง มันอยู่ใต้หญ้า โอ้ย ฮากไม้ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ มันคือกวางๆ บ่ เบิ่งจ้ะ มันมืด กล้องมันบ่ค่อยอยากโฟกัสดอกจ้ะ กล้องอันนี้ก็ได้ มันมืดมา มันก็อยากมัวแน่ มันครึ้มแม่ล่ะจ้ะ เสียงอีหยังกระรอกแล่น จ้ะ ดอกหนึ่ง กระรอกมันมาเล่น มันมาปีนต้นไม้เล่นอยู่แถวนี้ มันมากินลูกสน พวกกระรอก กระรอกป่า กระรอกป่าหลายๆ จ้ะอยู่นี่ ตุมุติมิ ตาฮัก ดอกนี้อัน เก็บบ่ทัน เน่าถิ่ม จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ ยังแก่นๆ อยู่จ้ะ พู้น ดังตบๆ อยู่ ยุง ยุงกะบินตอม พู้น มันมืด มันครึ้ม โอ้ย กล้องก็แต่มันบ่โฟกัสเนาะจ้ะ มา กล้องโฟกัสจ้ะ มืดมาแล้ว ไปต่อจ้ะ เนี่ย อยู่นำข้างล่างนี่ บางปีกายปีก่อนมันก็มี แต่ทันเกิด บางเทื่อเกิดละ มันอยู่ลี้อยู่ในหญ้าจ้ะ มันลี้อยู่ในหญ้าละมันบ่เห็น บางเทื่อดอกบานเพ้อเวอร์นี่จ้ะ เฒ่าถิ่มนี่จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งแล้วนี่ เห็นบ่ เกือบแนมผ่านมัน เห็นบ่ ฮะ ดอกตาฮักแฮงจ้ะ โอ้ย ดอกงามแฮง หวาน พู้นน่ะ จ้ะ จะมันงามคักงามแน่ เผิ้งหวาน อันนี้อันฮากแหนมันแน่ ก็บ่เป็นหยัง ไปปาดเอา ไปจ้ะ ใส่ละ พู้น ไปเบิ่งข้างหน้าดอกหนึ่ง แต่มันเห็นมันก็สิเห็นเป็น มันเกิดใกล้ๆ กันเป็นหมู่ไปไหม อัน ได้บ่น้อดอกนี่ มันยังแข็งๆ อยู่จ้ะ แข็งๆ อยู่เลย พู้น แข็งปานใดดังตบๆ ดอกเดียวกัน แกงอิ่มตัวนี้ ดอกบักใหญ่จ้ะ จ้ะ พุ้น แป๊บเดียว เต็มคุแล้วจ้ะ มันเขี่ยหามันข้างล่างก่อน มันสิมีบ่ มาเกิดนำใกล้แม่น้ำ ไปจ้ะ อยากไปเบิ่งข้างเทิง โอ้ นี่เด้จ้ะ อันรอบนี้ดอกน้อยๆ แอนก็สิเอามัน เพราะว่าถ้าเอาไว้ มันเน่าแม่จ้ะ นั่นเห็นบ่ แต่ส่ำนี่ก็เริ่มนิ่มแล้วจ้ะ เนี่ย กระรอก แอนว่าแต่เสียงหยัง เสียงหยังกอกๆ อยู่อันเทิงต้นไม้ เห็นบ่น่ะ แต่ดอกส่ำนี่ก็เริ่มเน่านะ เห็นบ่ นะ เห็นบ่ ได้เอามีดมา เสียดายเนาะ ไปปาดเอาหัวมันมั่ง เดี๋ยวไปปาดออก ขามันก็สิบ่ได้ดอก จะเอาแต่หัวมัน ไปปาดออก ไปจ้ะ นี่กำลังโผล่ออกมาหน่อยๆ ฝนตกห้ำมัน มันก็อันนี้กำลังเป็นจีออกมา เสียดาย แย่งหนอนกิน นี่ นี่ โอ้ย สั่งกล้องเลย อันมันมืด ขออภัยกับกล้องด้วยจ้ะ มันมืดแล้วมันอันโฟกัสบ่ค่อยดี นี่จ้ะ แต่นี่อยากเน่า เน่าจ้ะ บ่ได้ เป็นสีกวางๆ ข้างในเห็นบ่ เนี่ย บ่ได้จ้ะ อันนี้ผู้ใดเนาะมาเตะมันขึ้น พ่อปู่บ่มาเตะมัน ลาวแนมบ่เห็น ไปจ้ะ ย่างไปเบิ่งข้างในจักหน่อย มื้อนี้พาเก็บเห็ดแบบรวดเร็ว นี่จ้ะ ได้แต่หัวมันล่ะนี่ เดี๋ยวไปปาดออก ได้บ่นี่ นี่ มันคือสิกวาง เอ้า ได้แต่หัวมันอีหลีจ้ะ หัวมันอีหลีเนาะ ไป ได้แต่หัวมันก็กิน นี่จ้ะ เดี๋ยวแนมหาเบิ่งนำอัน มันสิโผล่ดินขึ้นมานำหมู่นี่ มันสิมีบ่ จ้ะ ใบไม้ มันพาย่างออกมาทางนี้ มันตาลาย นั่นเด้ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ แต่ว่ามัน ถ้ากินมัน นี่แหละ นี่จ้ะ อันนี้บ่แม่น มืดนำ ตาลายจ้ะ มื้อนี้มาฮอดค่ำ มาบ้านพักตากอากาศมาค่ำเนาะจ้ะ เบิ่งเห็ดหนังไก่จ้ะ นี่จ้ะ มื้อนี้เห็ดผสมเนาะ โอ๊ย มันคือดึงยากแท้ ฮากไม้ เนี่ยจ้ะ เห็ดหนังไก่ ไปใส่กัน ไปสิดอกหนึ่ง ตัวนี้มันก็ขึ้นราเนาะบัดนี้ มันราจ้ะ ตัวนี้บ่เอาดอก เอานี่ละ อีกดอกหนึ่ง มื้อนี้หารอบบ้านไปก่อน มื้ออื่นเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งพู้น ฝั่งทางพู้น ทางหาบลูเบอร์รี่พู้น ตอนนี้มีราแน่ เดี๋ยวไปปาดเอาเนาะ เสียดายมัน นะ ไปจ้ะ โอ้ ตาลาย แล้วแอนเห็นเห็ดอันมันปูอยู่ถนน เดี๋ยวแอนไปเก็บก่อน นี่แม่จ้ะ แอนพาย่างมาตรงถนน แอนพ้อเห็ดมันปูแบบๆ ตอนขับรถมา แนมเบิ่งอันนำข้างทาง ถ้าว่าแนมเห็นเหลืองๆ อยู่นะ แต่ว่าดอกนี่มันสิเฒ่า เบิ่ง ดอกใหญ่นะ พุ้นนะ เดี๋ยวไปปาดเอาตัวนี้ ขอบ่เสียดาย ตัวใดก็ไปปาดเอาเนาะจ้ะ ก็มีแต่เห็ดอัน เห็ดที่กินบ่ได้เลยนะจ๊ะ เห็ดที่กินบ่ได้หลายๆ จักกินได้ จักกินบ่ได้ แอนก็บ่ฮู้ดอก น่าสิกินบ่ได้ เห็ดหลาย เดี๋ยวต้องอ่านเบิ่งในหนังสือว่ามันเห็ดอีหยังมันกินได้แน่ ว่าแต่แม่นเห็ดเผิ้ง บ่แม่นเห็ดเผิ้ง จ้า โอเคจ้า พอละจ้ะ บ่จักนาที 15 บ่ถึง 20 นาทีด้วยซ้ำ เพราะว่าแอนค้างแต่อันถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ แอนก็ถ่ายค้างแต่อันปัดนั่นปัดนี่ เกือบเต็มคุจ้ะ แป๊บเดียว เอาซ้ำนี่ละจ้ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน แอนก็ย่างอยู่นำบ้านป่า บ้านป่านี่ฝั่งทางนี้ นี่จ้ะ กำลังย่างไปทางหน้า แอนก็ย่างนำอ้อมๆ นำหมู่นี่ล่ะ หน่อยๆ ประมาณ 5 เมตร 10 เมตร 15 20 เมตร อยู่แถวนี้ อยู่แถวๆ รอบบ้าน ไปจ้ะ เดี๋ยวไปพ้อกันในคลิปหน้า เดี๋ยวแอนพาไปตัดขาเห็ดเนาะจ้ะ จั่งใดก็พ้อกันเทื่อหน้า <laughs> เว้าไปนำตาแนมหาเห็ดไปนำเลย ขออภัยด้วยจ้ะ จั่งใดก็จั่งค่อยพ้อกันเนาะ แอนขอตัวลาไปก่อน ไปตัดขาเห็ดก่อนจ้า โอ๊ย โอเค แอนไปตัดขาเห็ดก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมันสิยาว ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมันสิยาว แอนสิแนมหาเห็ดอยู่นำหมู่นี้นำ ไปก่อนจ้า